สวัสดีครับวันนี้มาลองไดสตาร์ทกันครับ แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า ไปเติมแก๊สแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับสาเหตุเกิดจากมาดูนะครับถ่านไดสตาร์ทหมดนะครับ แต่ถ่านชุดนี้ก็ดูสภาพแล้วเปลี่ยนมาไม่นานนะครับเพราะว่ารอยปักกีและสภาพของถ่านยังใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้ซองถ่านก็เสียหายนะครับ ทำไมถึงได้เปลี่ยนถ่านบ่อยหรือเปล่าครับดูนะครับที่เปลี่ยนถ่านบ่อยเพราะว่าหัวคอมทุ่นเขาสึกนะครับ พอเขาสึกเขาจะเป็นแบบหน้าไม่เรียบครับพอหน้าไม่เรียบเนี่ยมันจะกินถ่านไวนะครับทำให้ถ่านหมดเร็วนะครับ ถ่านของไดสตาร์ทเนี่ยลูกนึงอ่ะ 4-5 ปีก็ไม่หมดนะครับแต่ถ้าหัวคอมเป็นรอยนะสึกนะครับหัวคอมทุ่นนะครับ สึกเป็นรอยอย่างนี้นะครับ มันจะกินไม่สม่ำเสมอไม่เรียบนะครับก็จะทำให้กินถ่านไวนะครับใช้ได้ไม่ถึง1 ปีก็หมดนะครับ นี่ทุ่นสตาร์ทต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับทุ่นสตาร์ทสปริงซองถ่านที่เสียหายนะครับ ถ่านไม่อยู่ในรอยในการปักจีนะครับอันนี้ถ่านฟินคอยก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ ประกอบให้เรียบร้อยครับไดสตาร์ทตัวนี้เป็น Toyota 3S นะครับเครื่องขับหลังนะครับ วางไว้กับไดเป็นวางไว้กับเครื่อง Mazda นะครับ Thunder ปี 2002 นะครับ ยกเครื่องดีเซลออกแล้วเอาเครื่องเบนซินมาลงนะครับเป็นเครื่องขับหลังนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota 3S ขับหลังเกียร์ธรรมดานะครับติดแก๊สนะครับเครื่องเบนซินติดแก๊สนะครับ มาลองไดสตาร์ทกันครับ หลักแบตนะครับจากขั้วบวกนะครับเรามาเข้าหลักแบตไดสตาร์ทเลยนะครับ เข้าหลักแบตแล้วก็อย่าให้โดนโครงลบนะครับเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับเข้าหลักแบตไดสตาร์ท นะครับตามนี้นะครับขั้วลบครับ จากขั้วลบเรามาเข้าของโครงเหล็กนะครับ โครงเสื้อของไดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไดสตาร์ทดูนะครับ ตัวนี้หลักสตาร์ทนะครับที่มาจากสวิตช์กุญแจนะครับหลักสตาร์ทตัวนี้นะครับ การเราทำการจะจี้เลยนะครับกดไว้หน่อยนะครับ จี้สตาร์ท นะฮะ เฟืองสตาร์ทจะหมุนนะครับมอเตอร์สตาร์ททำงานเฟืองหมุนนะครับสตาร์ทจี้ นะ สตาร์ทจี้ นะจี้ พอเราจี้สตาร์ทปุ๊บเนี่ยเฟืองก็จะออกมา ปั่นเฟืองไฟวินก็ทำให้เครื่องติดนะครับสตาร์ท ตัวนี้หลักสตาร์ทมาจากสวิตช์กุญแจนะครับหรือว่ารีเลย์สตาร์ทนะครับหลักสตาร์ทอันนี้หลักแบตนะครับนี่สายดินนะครับจี้สตาร์ท เบื้องต้นนะครับเราจะลองว่าถ่านหมดหรือไม่หมดนะครับเราก็จี้ตรงฝั่งมอเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ครับเราจี้คีบที่หลักแบตคีบไปที่หลักมอเตอร์สตาร์ทนะครับ จี้สตาร์ท นะจี้สตาร์ท สังเกตนะครับว่าเราไม่ได้ผ่าน automatic เฟืองจะไม่ออกมานะครับจะไม่มีการเฟืองออกมานะครับ เห็นไหมครับ เฟืองไดสตาร์ทหมุนแต่ว่าเฟืองไม่ออกมานะครับ ลองดูนะครับ อีกข้างนึงครับ เราจะสตาร์ทแบบว่า สตาร์ทเครื่องยนต์เหมือนกับว่าเราให้ไปขับกับเฟืองไฟวินเลยนะครับ ลองอีกทีนะครับ วิธีลองไดสตาร์ทนะครับ หลักแบตนะครับ อย่าให้โดนโครงนี่ไม่ได้ครับเพราะสายลบอยู่นี่แล้ว เนี่ย ช็อตเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ อย่าให้โดนเหล็กนะครับ เสร็จแล้วก็จี้สตาร์ทเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ จี้สตาร์ท จี้สตาร์ท โอเคนะครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นนะให้คำปรึกษาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ